สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาอ่านนิยายเรื่อง มหาศึกสามภพนะครับ ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว ตอนนี้มีชื่อตอนว่า ลมหายใจแรก จั่วม่อไม่มีปัญญาทราบว่าที่แท้เคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดใช่ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ถึงแม้ว่ามันไม่อยากจะยอมรับเรื่องนี้ก็ตาม แต่จะอย่างไรความกลอกกลิ้งของผูเยาหากต้องการชีวิตน้อยๆของมันจริงๆ อีกฝ่ายลำบากเพียงกระดิกนิ้วเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องใช้เคล็ดปราณครึ่งถูกครึ่งผิดมาหลอกลวงมันแต่อย่างใด แต่อีกด้านหนึ่งหากมองจากความชั่วร้าย รวมกับจริตอารมณ์อันพิสดารของผูเย่าแล้ว หากกล่าวว่าต้องการสรรหาวิธีทรมานมัน ก็ฟังดูเป็นไปได้ไม่น้อย อย่างไรก็ตาม ผูเยามักจะเงียบอยู่เสมอ นอกจากบังคับให้จั่วม่อฝึกเคล็ดวิชาสูตรปราณก่อนกำเนิดแล้ว มันไม่ได้กระทำอันใดอีก ไม่แม้กระทั่งกลั่นแกล้งทรมานเล็กๆน้อยๆ อย่างที่เคยชอบทำ จั่วม่อมิอาจเข้าใจผูเยา ทั้งยิ่งไม่ล่วงรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าผู้นี้คือสิ่งใดกันแน่ ผูเยาแน่นอนว่าต้องมีจุดมุ่งหมายของมัน ความคิดนี้บางครั้งชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่ในใจจั่วม่อ กระนั้นเมื่อใดก็ตามที่มันพยายามขบคิด กลับพบว่าประหนึ่งกำลังเพ่งมองมหาสมุทรอันไพศาล ทั้งยังลึกลับสุดหยั่งถึง ผู้ใดทราบว่าก้นบึ้งมหาสมุทรที่แท้แอบซ่อนเรื่องราวอันใด อาจบางทีผูเยากำลังพยายามช่วยเหลือมันจริงๆ จั่วม่อย่อมทราบดีว่าบาดแผลทางจิตวิญญาณของมันยากเยียวยาเพียงใด หากมิใช่เพราะเคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิด ชีวิตน้อยๆของมันจะรักษาไว้ได้ถึงยามนี้หรือไม่ ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ การตำหนิผูเยาฟังคล้ายไม่มีเหตุผลอยู่บ้าง อาจกล่าวได้เพียงว่าความพิลึกพิสดารกับความแปรปรวนของผูเยาเป็นเหตุให้จั่วม่อเกิดหวาดระแวงขึ้นมาตามสัญชาตญาณ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุด คือไม่ว่าจุดประสงค์ของผูเยาจะเป็นเรื่องราวใด จั่วม่อก็ไม่มีปัญญาต่อต้านแข็งขืนอยู่ดี ไม่ว่าเคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดใช่ถูกต้องแน่นอนหรือไม่ ไม่ว่าผูเยาต้องการสิ่งใด มันล้วนแล้วแต่จนปัญญาจะขัดขืน ต่อหน้าตัวตนอันแกร่งกร้าวเช่นผู ตัวมันช่างอ่อนแอน่าเวทนา สิ่งเดียวที่พอจะทำได้ คือกัดฟันมุ่งตรงไปข้างหน้า ด้วยคาดหวังว่าจะได้พบพานเศษเสี้ยวแห่งความหวังอันลิบหลีบ้าง ที่สำคัญหากนี่เป็นทัณฑ์ทรมานจริงๆ มันก็ตกอยู่ในสภาวะนั้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เพียงยอมถอดอาลัย จมลงไปในการทรมานของผูเยา หรือดิ้นรนเอาชีวิตรอดให้จงได้ บัดซบ ข้าไฉนไปตอแยเจ้าตัวภัยพิบัติเยี่ยงนี้เข้าได้ เวลาเลื่อนผ่านไป ลดน้อยลงเรื่อยๆ ทีละเสี้ยว ทีละส่วน ที่มาพร้อมกับความรู้สึกลมหายใจขาดห้วงอันรุนแรง คือความหวาดกลัวที่พุ่งขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม สติสัมปชัญญะของมันเริ่มเลือนลาง จั่วม่อไม่ทันรู้ว่าสองขาขยับว่ายตามสัญชาตญาณเอาชีวิตรอด พยายามพาตัวเองขึ้นสู่เบื้องบน แต่น่าเสียดายที่มันกลับจมลงตลอดเวลา ทั้งยังอยู่ห่างผิวน้ำมากเกินไป นี่ข้ากำลังจะตายหรือไร กระทั่งความคิดยังมิอาจคิดจนลุล่วง มันร่างกายแข็งทื่อไร้ความรู้สึก ล่องลอยอย่างอ่อนแรงในห้วงมหานาทีอันไร้ที่สิ้นสุด ไม่ ข้ามิอาจตาย จั่วม่อพยายามดิ้นรน พยายามปลุกปลอบสติสัมปชัญญะของตน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ภายใต้อาการสำลักน้ำ ลมหายใจขาดห้วง สติสัมปชัญญะของมันค่อยๆกระจัดกระจายไป กลับกลายเป็นมึนงงเลอะเลือน มันกำลังจะตายจริงๆ ทันใดนั้น ท่ามกลางสติอันเลือนลาง จั่วม่อคลับคล้ายได้ยินใครบางคนตะโกนกรีดร้อง อย่าได้ลืมเลือน ต่อให้ต้องตาย ก็อย่าได้ลืม ด้วยเหตุผลบางประการ สองวลีที่มันเคยคิดว่าเป็นดังฝันร้าย ยามนี้คลับคล้ายมือล่องหนขนาดยักษ์ ที่ฉุดรั้งมันกลับจากการสูญเสียสติสัมปชัญญะ ข้าตายไม่ได้ จั่วม่อรีดเค้นเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายในร่าง ภายในใจกู่ร้องเกรี้ยวกราดอย่างเงียบงัน ทั้งร่างสั่นสะเทือนเหมือนตะแกรงร่อนทอง เส้นเลือดใต้ผิวหนังปูดโปน ขยายออกมาอย่างรวดเร็วจนมองเห็นด้วยตาเปล่า เส้นเลือดสีดำหนาปกคลุมไปทั่วร่าง คดเคี้ยว บิดเบี้ยว เต้นระริก ไม่ผิดอันใดกับฝูงไส้เดือนนับไม่ถ้วน น่าสะพรึงกลัวอย่างบอกไม่ถูก ลมหายใจในทรวงอกแผ่วจาง ไม่ต่างอันใดกับเปลวเทียนวูบสุดท้าย ที่พร้อมจะมอดดับลงได้ทุกเวลา แต่กระนั้น เปลวไฟอันริบหรี่นี่เอง จู่ๆก็ปะทุวาบ โหมไหม้กลายเป็นทุ่งเพลิงผลาญ ท่วมท้นทะเลจิตสำนึก ลุกลามประหนึ่งไหม้ท่อนฟืนแห้งที่ชุ่มโชกไปด้วยน้ำมัน เปลวเพลิงสีแดงเข้มขู่คำราม ถาโถมไปทั่วพื้นที่ทะเลจิตสำนึก กวาดม้วนไปเบื้องหน้า กลืนกินทุกสิ่ง ผืนหญ้าและผืนป่ามอดไหม้ เป็นเถ้าธุลีในบัดดล ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งมันไว้ได้ ภายในชั่วพริบตา ทะเลแห่งจิตสำนึกกลับกลายเป็นนรกเพลิงโหม เปลวไฟสีแดงเข้มอันไร้ที่สิ้นสุด แลบวาบไปทั่วทุกซอกมุม ท่ามกลางเพลิงแดงจัดจ้าร้อนเร่าที่เต้นระริก บนป้ายหินหลุมศพมืดทะมึนอันลึกลับ ควันดำห่อหุ้มเป็นชั้นๆ นั่งไว้ด้วยบุรุษหล่อเหลาสีหน้าเย็นเยียบพิสดาร ประกอบไปด้วยคุณสมบัติงามล้ำอันมิอาจลืมลงชนิดหนึ่ง อินกุ้ยวางอยู่บนเข่ามัน เล่นเสียงเพลิงพิณอันเข้มข้นประหนึ่งลมพายุ กดทับจนผู้คนแทบหายใจไม่ออก เฝ้ามองทะเลเพลิงแดงโหมไหม้อย่างไร้เสียง ภายใต้เรือนผมที่ปกคลุมครึ่งซีกหน้า ริมฝีปากบางเฉียบของผูยกยิ้มบางเบาจนแทบมองไม่เห็น เปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์อันชวนมองแต่เย็นชาดังเช่นปกติ จั่วม่อมองไปรอบตัวอย่างกังขา หลังจากบรรลุลมหายใจแรกอย่างสมบูรณ์ การรับรู้สภาพรอบข้างของมันคล้ายผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ยากที่จะอธิบายอย่างชัดเจน แต่ราวกับสภาพแวดล้อมได้ผ่านการชำระล้าง เปลี่ยนแปลงจนแทบจำไม่ได้ ดุจชุบตัวสู่รูปลักษณ์ใหม่ ความรู้สึกนี้พิเศษพิสดารหาใดเปรียบ ทำให้มันเสียเวลาทำความคุ้นเคยไปไม่น้อย มีอีกหนึ่งสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปเช่นกัน คือทะเลแห่งจิตสำนึกของมัน ยามนี้กลับกลายเป็นทะเลเพลิง ที่คล้ายอาจมอดดับได้ทุกเวลา นอกเหนือจากนี้แล้ว จั่วม่อไม่ได้ค้นพบผลกระทบอื่นใด ถึงแม้ว่าเคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดจะมีคุณลักษณะที่ดีอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้คาดหวังไปมากกว่านี้ ตัวมันความจริงเป็นเพียงคนที่ตั้งใจจะเป็นเกษตรกรบาล จะฝึกฝนจิตสำนึกอันเข้มแข็งก้าวไปทำไม คราวนี้เมื่อมันสามารถอยู่รอดปลอดภัย รักษาชีวิตน้อยๆของมันเอาไว้ได้ มันก็พึงพอใจอย่างล้นเหลือแล้ว การละเล่นที่อันตรายเกินไป ขออภัย เกอจะไม่ยุ่ง หวนนึกถึงวิกฤตการณ์อันคับขันเมื่อวาน จั่วม่อยังหวาดหวั่นสั่นผวาไม่คลาย อย่างไรก็ตามคมกระบี่ที่คล้ายจ่อใส่ศีรษะตลอดเวลา ในที่สุดก็หายไป มันค่อยหายใจหายคอสะดวกขึ้น จั่วม่อตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ต่อไปไม่ว่าผูเยาจะมอบสิ่งใดให้ มันจะไม่ยอมรับมาใช้งานอีก แม้ว่าอาจต้องทนรับความเจ็บปวดอยู่บ้างก็ตาม ประสบการณ์อันทุกข์ทรมานหนนี้ มอบบทเรียนอันหนักหนาสาหัสให้แก่มัน คิดฉกฉวยผลประโยชน์ในมือผูเยา นั่นมิต่างอันใดกับแสลนหาที่ตาย จั่วม่อค้นพบว่าชีวิตน้อยๆของมันมีค่ายิ่ง ผูเยาคาดไม่ใส่ใจเรื่องการฝึกฝนเคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดของจั่วม่อ ทุกวี่วันเอาแต่นั่งเฝ้าอินกุ้ยอันใหม่ ทั้งยังมีท่าทีเพลิดเพลินไม่รู้จบ ทุกครั้งที่จั่วม่อเห็นอินกุ้ยอันใหม่ที่มีคุณภาพดีเลิศกว่าอันที่มันถืออยู่ในมือ ก็จะรู้สึกปวดร้าว ราวกับถูกมีดกรีด สิบจินสือระดับสองต้องถูกสูญเสียไปกับเจ้านี่ โอ้ จั่วม่อกัดฟันสะกดกลั้นความเกลียดชัง หัวใจเจ็บแปลบ ได้แต่กล้ำกลืนน้ำตาไว้ในอก ขณะที่หยิบฉวยอินกุ้ยที่ผูเย่าเตรียมจะโยนทิ้งขึ้นมา มันย่อมเป็นอินกุ้ยอันเดิมที่ผูเย่าฉกเอาไปจากมือมัน ลุ่มหลงของใหม่ลืมเลือนของเก่า นี่เป็นนิสัยเสียอีกอย่างหนึ่งที่มันพบในตัวผูเยา แต่หากจะย้อนมากล่าว เจ้าบ้าผูเยาเคยมีนิสัยอันดีงามด้วยหรือไร ถึงตอนนี้เคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดคล้ายเป็นเพียงก้าวสะดุดเล็กๆในชีวิตจั่วม่อ อีกทั้งผูเยาดูประหนึ่งทำเอาความชั่วร้ายประจำตัวมันสูญหายไป นั่งสงบเรียบเรียบร้อยดุจหญิงสาวในหอพัก ทำเอาจั่วม่อรู้สึกรับไม่ได้อยู่บ้าง กระนั้นคำบริภาคอันตรายอย่างเช่น เหยินเย่าเอยเหรินเย่า จะอย่างไรเจ้าคงเป็นเหรินเย่า หรือเจ้าคิดว่าหากเจ้าไม่กล่าววาจา เจ้าสามารถกลับกลายเป็นสตรีไปจริงหรือ แน่นอนว่าไม่กล่าวออกมาไม่ได้ หากไม่ด่าทอมันเสียบ้าง ไหนเลยจะโล่งใจได้ สิ่งที่ทำให้จั่วม่อเบิกบานใจคือ มันก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในห้าเวทวิชาเบญจธาตุ ไม่ทราบว่าเป็นผลมาจากที่มันสำเร็จการสูตรปราณก่อนกำเนิดลมหายใจแรกหรือไม่ หลายส่วนที่เคยไม่เข้าใจก่อนหน้านี้ ยามนี้กลับชัดเจนอย่างน่าแปลก สามารถบรรลุได้ง่ายดายจนชวนตะลึง มันคล้ายถูกกระตุ้นได้รับแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นมาก จั่วม่อไม่ค่อยสนใจสิ่งของพิลึกเช่น เคล็ดบำเพ็ญสูตรปราณก่อนกำเนิดเท่าใดนัก สิ่งที่มีประโยชน์เที่ยงแท้เช่นเคล็ดทองคำคร่ำคราที่สามารถกลับกลายเป็นจินสือต่างหาก จึงเป็นเวทวิชาที่มันชื่นชมอย่างแท้จริง มันคล้ายหลวงจีนผู้หนึ่งแต่ละวันใช้ชีวิตจืดชืดน่าเบื่อหน่าย ทั้งฝึกฝนคัมภีร์กฎสิบประการ เพื่อสั่งสมพลังปราณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งฝึกฝนเคล็ดวิชาทุกชนิด ทั้งฝึกกระบวนท่าดัชนี เช่นเดียวกับยามที่มันฝึกฝนเคล็ดเมฆฝนหล่นรินในคราวนั้น มันฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง เวทวิชาที่คืบหน้าไปมากที่สุด คือเคล็ดทองคำคร่ำครา ปัจจุบันปราณทองคำคร่ำครากลายเป็นสีทองเข้ม แสงประกายรวมล้างกว่าเดิม แปรเปลี่ยนไปตามใจปรารถนา ซึ่งหากเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ ยังเพิ่มกลิ่นอายอันโอ่อ่าชนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าการแปรเปลี่ยนนี้ยังคงอ่อนจางอยู่บ้าง แต่ในทางปฏิบัติผลกลับทวีคูณ ทำให้จั่วม่อตื่นเต้นยินดีไม่น้อย อันที่จริงความก้าวหน้าของเคล็ดทองคำคร่ำคราหาใช่เรื่องน่าแปลกแต่อย่างใด เนื่องจากหลักการสำคัญที่สุดของเคล็ดทองคำคร่ำครามุ่งเน้นพลังจิตสำนึกอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันเพิ่งสำเร็จสูตรปราณก่อนกำเนิดลมหายใจแรก แต่เมื่อเทียบกับกาลก่อนจิตสำนึกของมันแข็งแกร่งขึ้นมาก ดังนั้นเคล็ดทองคำคร่ำครา ย่อมรุดหน้าอย่างเป็นธรรมดา กระนั้นสิ่งที่ทำให้จั่วม่อประหลาดใจจริงๆ คือกระทั่งเคล็ดปราณพิภพยังพลอยพัฒนาก้าวหน้าไปด้วย เคล็ดปราณพิภพเน้นการสื่อสารและการทำความเข้าใจ พลังจิตสำนึกของมันใช่ช่วยยกระดับการสื่อสารและการทำความเข้าใจด้วยหรือไม่ จั่วม่อมิอาจทราบ แต่ในเมื่อนี่เป็นเรื่องดีงาม มันย่อมปล่อยไปตามน้ำ แต่ไม่สิ้นเปลืองเวลาตรวจสอบเจาะลึกลงไปอีก ขณะนั้นจั่วม่ออยู่ในลานบ้าน กำลังคร่ำเคร่งฝึกฝนเคล็ดทองคำคร่ำครา จู่ๆ เสียงราบเรียบทรงอำนาจก็สะท้อนก้องไปในหุบเขาสุญญตา ศิษย์ฝ่ายนอกหลี่อิ่งฟง ตลอดมาพากเพียรฝึกฝนอย่างเข้มงวด บุกทะลวงด่านจูจี้สำเร็จ นับแต่วันนี้เข้าสู่ศิษย์ฝ่ายในอย่างเป็นทางการ ศิษย์ฝ่ายนอกควรนับถือนางเป็นแบบอย่าง จงเร่งฝึกตนอย่างไม่ลดละ เพื่อบรรลุ ผลอันแท้จริง ซุ้มเสียงนี้ไม่ดังแต่ได้ยินชัดเจน ล่องลอยผ่านภูเขาสุญญตา ก้องกังวานไม่รู้จบ หลี่อิงฟงเข้าสู่ด่านจูจี้แล้ว จั่วม่ออดนับถือเลื่อมใสไม่ได้ ทั้งยังยินดีแทนนาง ระยะเวลาที่มันคบหาสมาคมกับศิษย์พี่หลี่อิงฟงไม่ได้ยาวนานเท่าใด ทั้งยังเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเล็กน้อย แต่กระนั้นมันยังคงชื่นชมศิษย์พี่ผู้คล่องแคล่วเฉลียวฉลาดนางนี้ยิ่ง นี่ย่อมเป็นแบบอย่างที่ศิษย์พี่หญิงสมควรเป็น ในทางตรงกันข้าม ศิษย์พี่หญิงห้าวหมินกลับบกพร่องไปมาก ข่าวนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดระลอกอันใดกับชีวิตของจั่วม่อ ความสนใจในด่านจูจี้ของมันมีค่าน้อยกว่าความสนใจที่จะกลายเป็นเกษตรกรปราณ ควรทราบว่าด่านจูจี้แม้ถือเป็นก้าวย่างสำคัญในวิถีแห่งการฝึกตน แต่นอกเหนือจากว่าท่านสามารถก้าวสู่ด่านจินตัน มิเช่นนั้นช่วงอายุขัยยังคงไม่แตกต่างจากผู้คนธรรมดาสามัญมากนัก และสำหรับด่านจินตัน อย่าเพิ่งกล่าวถึงศิษย์ฝ่ายนอกเช่นมัน กระทั่งบรรดาศิษย์ฝ่ายในทั้งหลาย จะมีสักกี่คนที่สามารถไต่ระดับจนบรรลุถึงด่านจินตัน แต่หากมันสามารถกลายเป็นเกษตรกรปราณ นั่นต่างหากคือความจริงอันเที่ยงแท้ และจินสือเที่ยงแท้อย่างแท้จริง จั่วม่อยังคงฝังตัวในการฝึกฝนเวทวิชา เพื่อสิ่งที่มันได้เลือกแล้ว มันไม่เคยลดละความพยายามแม้แต่น้อย และเช่นเดียวกับการฝึกฝนเคล็ดเมฆฝนหล่นริน ไม่มีผู้ใดคอยแนะนำสั่งสอน มันทำเพียงแค่ร่ายเวทวิชาออกมาหนแล้วหนเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันไม่ทราบว่าการกระทำซ้ำซากเช่นนี้ อยู่กี่พันครั้ง กระทั่งสามารถเติมน้ำในสระจนเต็ม ด้วยเคล็ดเมฆฝนหล่นริน ทั้งหมดเพียงเพื่อทะลุสู่เคล็ดเมฆฝนหล่นรินขั้นที่สาม แต่แล้วการฝึกฝนของมันก็ถูกขัดจังหวะโดยแขกไม่ได้รับเชิญผู้หนึ่ง ผู้มาคือผู้ที่เพิ่งยกสถานะเป็นศิษย์ฝ่ายใน ศิษย์พี่หลิงอิ่งฟง ยินดีด้วยศิษย์พี่หญิงสำหรับการบรรลุสู่ด่านจูจี้ จั่วม่อยิ้มพลางกล่าวทักทาย แต่ด้วยคุณสมบัติไม่แสดงอารมณ์ของมัน ทำให้สีหน้าแปลกพิกลอยู่บ้าง ศิษย์น้องเกรงอกเกรงใจเกินไปแล้ว ใบหน้าของหลี่อิ่งฟงเต็มไปด้วยความเบิกบานใจ ขณะที่นางตอบคำ ข้าว่าคงอีกไม่นานก็น่าจะได้ยินข่าวของศิษย์น้องเช่นเดียวกัน ในความเห็นของหลิงอิ่งฟง ศิษย์น้องผู้นี้เพียงชื่นชมเก็บตัวซ่อนเร้นในเงามืด นางไม่แปลกใจแม้แต่น้อย หากสามารถบรรลุสู่ด่านจูจี้ได้เลยในวัน ด้านหลังหลิงอิงฟงเห็นศิษย์สตรีสามนางยืนชดช้อย เสี่ยวกั่วเป็นหนึ่งในนั้น จั่วม่อรีบปฏิเสธ ยังเร็วเกินไป ยังเร็วเกินไป ศิษย์พี่หญิงโปรดอย่าได้ล้อเล่นแล้ว ใบหน้ารูปผิงกั่วอันอ่อนโยนน่ารักของเสี่ยวกั่วยังคงมีแววขลาดอาย จั่วม่อจู่ๆรู้สึกว่าแม่นางน้อยผู้นี้ดูขวยเขินเอาจริงๆ ฉวยโอกาสที่หลี่อิงฟงหันกลับไป มันลอบขยิบตาให้เสี่ยวกั่ว แน่นอนว่าใบหน้าของเสี่ยวกั่วพลันแดงวูบขึ้นมาตามที่คาดไว้ รอจนทุกคนนั่งเงียบเรียบร้อย หลี่อิงฟงประกาศเจตนาของนาง ที่มาในวันนี้เพื่อขอความกรุณาของศิษย์น้อง จั่วม่อรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ดูเหมือนจะพบเห็นความงงงวยของจั่วม่อ ไม่รอให้มันกล่าวถาม หลี่อิงฟงพยายามอธิบาย พลางถอนหายใจเบาๆ เมื่อเข้าสู่ศิษย์ฝ่ายใน เกรงว่าข้าไม่มีเวลามาดูแลเหล่าพี่น้องของข้าอีกต่อไป และด้วยระดับรุดหน้าของศิษย์น้องเจ้าในสำนักไม่มีผู้ใดเทียบเทียม ศิษย์พี่หญิงผู้นี้ได้แต่แบกหน้ามาขอร้องเจ้าแล้ว จั่วม่อรีบกล่าว ศิษย์พี่หญิงโปรดบอกมาเถอะ ในไม่ช้าหลี่อิงฟงจะกลายเป็นศิษย์ฝ่ายใน ตราบใดที่มันหวังอาศัยอยู่ในสำนักกระบี่สุญญตามากเกินหนึ่งวัน ย่อมไม่กล้าล่วงเกินบุคคลเช่นนี้ หลี่อิงฟงหยิบถุงผ้าใบเล็กออกมา วางไว้บนโต๊ะหิน นี่คือยี่สิบจินสือระดับสอง ถือเป็นน้ำใจเล็กน้อยจากศิษย์พี่หญิงผู้นี้ ศิษย์น้องอย่าได้ปฏิเสธ วันหน้าหากศิษย์น้องมีเวลาว่าง โปรดสละเวลาไปยังหอคอยตะวันออกบ้าง ดูแลเรื่องราวของพวกนางสักเล็กน้อย การอยู่รอดของพวกนางไม่ใช่เรื่องง่ายดาย หากประสบปัญหาเช่นเดียวกับคราวที่แล้ว ปราศจากความช่วยเหลือของศิษย์น้อง พวกนางไม่มีผู้ใดที่พึ่งพาได้อีกแล้ว เบื้องหลังนาง เสี่ยวกั่วเบ๊ะปาก ขอบตาลื่นขึ้นมาในทันที ศิษย์สตรีอีกสองนางก็ดวงตาแดงก่ำ จั่วม่อลอบถอนหายใจอย่างชื่นชม หากเทียบกับศิษย์พี่เหวยเซิง ต้าซือซงผู้มีแต่เรื่องฝึกตนอยู่ในหัวแล้ว หลี่อิงฟง ต้าจือเจี้ยผู้นี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีอำนาจอิทธิพลมากกว่า ตอนนี้มันค่อยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ว่าไฉนชื่อเสียงของนางในหมู่ศิษย์สตรีจึงสูงส่งนัก ต้าซือซงคือศิษย์พี่ใหญ่ผู้เป็นชายนะครับ ต้าซือเจี้ยคือศิษย์พี่ใหญ่ผู้เป็นหญิงนะครับ ขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง จั่วม่อผลักถุงผ้ากลับไปยังหลี่อิงฟงกล่าวว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงเป็นส่วนหนึ่งของมิตรภาพ ศิษย์พี่ใหญ่โปรดวางใจ ผู้น้องจะกระทำให้ดีที่สุด เสี่ยวกัวเบิกตากว้างจ้องมองจั่วม่อ ศิษย์สตรีอีกสองนางก็มีสีหน้าแปลกพิกลยิ่ง พวกนางล้วนมิอาจเข้าใจ ไฉนคราวนี้เจ้าผีดิบจอมละโมบถึงกับเปลี่ยนแปลงบุคลิกไป หลี่อิ่งฟงส่ายศีรษะ ผลักถุงผ้ามายังจั่วม่ออีกรอบ ศิษย์น้องอย่าได้ปฏิเสธแล้ว สำนักจ่ายเงินสนับสนุนให้แก่ศิษย์ฝ่ายในทุกเดือน ดังนั้นศิษย์พี่หญิงผู้นี้ไม่ได้ขาดแคลนจินสือ แต่ศิษย์น้องเจ้าอยู่ไม่ไกลจากด่านจูจี้ เกรงว่าอาจต้องการใช้งานในเร็ววันนี้ สมควรมีจินสือติดตัวไปบ้างก็ดีกว่า สีหน้าแปลกพิกลของศิษย์สตรีสามนางแปรเปลี่ยนเป็นตื่นตะลึงในบันดล ด่านจูจี้ ศิษย์ผีดิบอารมณ์ชั่วร้ายนี้หรือจะบรรลุด่านจูจี้ในเร็ววันนี้ หากเรียกว่าใกล้เคียงด่านจูจี้ อย่างน้อยต้องมีพลังฝึกตนเลี่ยชีขั้นที่แปดขึ้นไป พวกนางล้วนถูกข่มขู่จนลนลานด้วยวาจาของศิษย์พี่หญิง ในหมู่ศิษย์ฝ่ายนอก ผู้มีพลังฝึกตนด่านเลี่ยชีขั้นที่แปดสามารถนับได้ด้วยนิ้วมือข้างเดียว กระทั่งศิษย์พี่ กัวหลูยังคงอยู่ด่านเลี่ยชีขั้นที่เจ็ดเท่านั้น อีกทั้งในบรรดาศิษย์สตรีฝ่ายนอก นอกเหนือจากหลี่อิ่งฟงผู้บรรลุด่านจูจี้แล้ว ศิษย์สตรีที่มีพลังฝึกตนสูงที่สุดยังอยู่ด่านเลี่ยชีขั้นที่หก เช่นนั้น เป็นว่าในเหล่าศิษย์ฝ่ายนอกทั้งหมด หากไม่นับศิษย์พี่เหวยเซิง จั่วม่อผู้นี้นับว่ามีพลังฝึกตนสูงส่งที่สุดแล้ว เจ้าหน้าผีดิบผู้นี้ที่แท้ถึงกับรั้งระดับสองในหมู่ฝ่ายนอก นี่เป็นความจริงที่พวกนางไม่เคยคาดคิดมาก่อน เดิมตั้งใจจะยกประโยชน์ให้แก่ศิษย์ พี่หญิง แต่จั่วม่อรู้สถานการณ์ไม่เกรงอกเกรงใจ เอื้อมมือไปหยิบถุงจินสือขึ้นมา เช่นนั้นก็ขอบคุณท่านมากแล้วศิษย์พี่หญิง สมควรเป็นข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณศิษย์น้อง หลี่อิ่งฟงยิ้มพลางแจกแจงว่า หลังจากข้าออกจากดอยตะวันออก เสี่ยวกัว จะรับหน้าที่ติดต่อกับศิษย์น้อง นางนิสัยนุ่มนวลเชื่อฟัง ศิษย์น้องเจ้าอย่าได้รังแกนางมากเกินไป จั่วม่ออดหัวเราะไม่ได้ ศิษย์พี่หญิงท่านกล่าวอันใด ศิษย์น้องปกติอารมณ์ดียิ่ง เช่นนั้นก็ประเสริฐ หลี่อิ่งฟงพยักหน้า แต่เสี่ยวกัวที่ด้านหลังย่นจมูกน้อยๆอันน่ารักของนาง เห็นได้ชัดว่าคัดค้านคำกล่าวของจั่วม่อเต็มที หลี่อิ่งฟงหันกลับไปทำหน้าเคร่งขรึม พลางสั่งศิษย์สตรีทั้งสามว่า ต่อไปภายหน้าหากพวกเจ้าประสบปัญหาใด ให้มาหาศิษย์พี่จั่วม่อ มันจะช่วยพวกเจ้าแก้ไขปัญหาเอง คำพูดของศิษย์พี่จั่วม่อเท่ากับคำพูดของข้า หากมีผู้ใดกล่าวไม่เชื่อฟัง ข้าจะลงโทษด้วยตัวข้าเอง ทราบแล้วศิษย์พี่หญิง พวกนางขานรับด้วยเสียงเดียว อย่างที่คาดหวังไว้จากต้าซือเจีย เพียงความอดทนอดกลั้นแบกรับภาระนี้ ไม่มีศิษย์ผู้ใดในรุ่นเดียวกันสามารถเปรียบเทียบกับนางได้ จั่วม่ออดยกย่องอยู่ภายในใจไม่ได้ หลังจากสนทนากันอยู่ครู่ใหญ่ หลี่อิ่งฟงก็อำลาไปพร้อมกับศิษย์สตรีทั้งสาม จั่วม่อจู่ๆก็หมดความสนใจในการฝึกตน นี่เป็นสังคมที่มีระดับชั้นเข้มงวด เช่นศิษย์พี่หลี่อิ้งฟง หลังจากประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ด่านจูจี้ นางก็ต้องอำลาจากชีวิตเยี่ยงศิษย์ฝ่ายนอก นางต้องไขว่คว้าเป้าหมายที่สูงขึ้น ไม่ว่านั่นจะเป็นเป้าหมายของนางเอง หรือเป็นความต้องการของสำนักก็ตาม ช่วงอายุขัยของปรมาจารย์จินตันยาวนานราวสามร้อยปี ก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยชี จูจี้หรือหนิงหม่าย กลับไม่ได้มีความแตกต่างอันใด สำนักขาดแคลนคนมาทดแทน ทั้งยังเป็นเช่นเดียวนี้มานานแล้ว ทั้งเจ้าสำนักและอาจารย์อาทั้งสาม ทุกคนล้วนอยู่ในด่านจินตัน นี่คือเหตุผลพื้นฐานที่ทำให้สำนักรุ่งเรืองในช่วงเวลาหลายปีมานี้ อย่างไรก็ตาม กระทั่งอาจารย์อาหญิงสือฟงหลงที่อายุน้อยที่สุด ยังคงล่วงเข้าไปร่วมสองร้อยปีกว่าแล้ว และในบรรดาศิษย์รุ่นถัดมาอย่าว่าแต่ด่านจินตัน กระทั่งด่านหนิงหม่ายังไม่ปรากฏแม้แต่คนเดียว หากไม่มีผู้สืบทอดที่เก่งกาจ สำนักกระบี่สุญญตาที่เดิมไม่ใช่สำนักใหญ่อยู่แล้ว จะประสบชะตากรรมตกต่ำอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเขตปกครองใด สำนักที่ตกต่ำลงไปแล้ว การจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ยังยากเย็นกว่าปีนป่ายขึ้นในสวรรค์เสียอีก มันไฉนจู่ๆก็กลับกลายเป็นเศร้าโศกขึ้นมา จั่วม่อสะบัดศีรษะ ทันใดนั้นมันพลันนึกถึงต้นหญ้ามังกรเพลิงระดับสามที่ศิษย์พี่เหวยเซิงฝากฝังให้มันดูแล ศิษย์พี่หญิงหลี่อิ้งฟงเข้าสู่ด่านจูจี้แล้ว ศิษย์พี่เหวยเซิงสมควรใกล้อย่างยิ่งเช่นกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ความปรารถนาที่จะเดินทางไปยังหุบเขาหมอกเย็นเยือกก็ก่อตัวขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับผมในนิยายเรื่องมหาศึกสามภพนะครับ ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนต่อไปนะครับ ตอนที่ ยี่สิบสอง ด้วงเขาเงินนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้นะครับ ขอบคุณครับ